ยังไม่เห็นจะมีผู้ใดมาช่วย ข้าศึกก็โอบล้อมเข้าจากทางจตุรทิศ ฝ่ายเรา ก็บาดเจ็บล้มตายกันละนาว หากยังเป็นเยี่ยงนี้ต่อไป เห็นที เราต้องเป็นฝ่ายพ่ายศึกเป็นแม่นมั่นและเกลอเอ๋ย
พูดอะไรของมึงเนี่ย เชยชิบหายเลย มึงเป็นคนโบราณไง
ผมเป็นไรมากวะหมอ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
แค่ขาพลิกอะ ฮะขาพลิกเหรอ โอ้โห
โอ้ยฮา แล้วแม่งก็ร้องซะ กูนึกว่าม้ามแตก
กูจะได้กลับมาขนงไหมเนี่ย อีนาคเมียกูป่านนี้ก็คงจะคลอดแล้ว เราต้องมาตายที่นี่จริงๆเหรอวะเนี่ย
แม่งเลย พวกมึงจะท้อกันทำไมวะ มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
เออ แต่สุดท้าย ทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ
เหรอ เออ โทษทีว่ะ กูยังอ่านไม่ถึงอ่ะ
งั้นมึงดูอย่างนายขนมต้มดิ
ขนมต้มเหรอ ชอบกินอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
โอ้ย งั้นมึงดูอย่างพญาพิชัยดิ ตอนข้าศึกบุกเมืองพิชัยอ่ะท่านต่อสู้จนดาบหัก มีไหมที่ท่านจะคิดยอมแพ้ แต่นี่ดาบเราก็ยังอยู่ แขนขาก็ยังอยู่ครบ
ไอ้สัตว์โทษพี่ ดาบอย่างเดียวก็ได้
แล้วทำไมเราจะสู้ไม่ได้ ข้ามา